และฟินเวอร์ค่ะ มีการบวงสรวงกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาใกล้จะปิดกล้องละครเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษของแอนทองประสมแล้วไงแล้วก็จะมีคิวถ่ายละครเรื่องใหม่คืออาคมของค่ายทีวีซีต้นปีหน้าไปเลย เพราะฉะนั้นมีช่องว่างเล็ก ๆ อยู่ ก็เรียนจบแล้วด้วยที่ A-BAC รอรับปริญญาเดือนหน้า แล้วก็ต่อโทอีกด้วยที่ A-BAC เหมือนกัน เพราะฉะนั้นว่างอยู่จิ๊ดหนึ่งเลยไปเล่นหนังชื่อว่า microlove เป็นหนังไทยแนวโรแมนติกคอมเมดี้เริ่มถ่ายทำเดือนพฤศจิกายนนี้ มีบินไปถ่ายที่เกาหลีด้วย ก่อนหน้านี้มีบินไปเจอกับนางเอกแล้ว อึนจองอาเจจ้ามีถ่ายภาพคู่กันอาดูน่ารักนะคะ เจมส์มาบอกว่าอึนจองน่ารักมาก ตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานกัน อึนจองนี่เป็นศิลปินเกาหลีวงทีเอรานั่นเองนะคะ แฟนคลับทั้งคู่ตอนนี้จิ้นแล้วนะ มีการแต่งชื่อนะ คนไทยอยู่นะ เวลาพระเอกนางเอกชอบมีชื่อจิ้นใช่ไหมชื่อจิ้นอย่างจิรานีอะไรอย่างนี้ ทั้งคู่มีแล้ว นั่นคือชื่อว่า ฮัมมาเป็นนามสกุลของอึนจองกับเจมมาสมารวมกัน เอ้ยดีดีอ้าวเวลาเขาบอกรักกันนี่เขาบอกกันยังไงเหรอเกาหลีกับไทยอ่ะ
ดีใจมากครับที่ได้เจอครับเพราะว่า คือเราก็ตื่นเต้นนะเป็นหนังเรื่องแรกของเราแล้วเราก็ได้ร่วมงานกับศิลปินที่ดังมากท่านหนึ่งแต่เราก็ไม่ได้เป็นคนไทยด้วยก็เป็นต่างชาติ ซึ่งผมว่าการทำงานแบบนี้เป็นการทำงานที่ใหม่สำหรับเรา แล้วก็เราก็จะได้เหมือนเรียนรู้ว่าการทำงานของชาวต่างชาติเป็นยังไง แล้วก็อาจจะได้เก็บเกี่ยววิชาอะไรอะไรหลาย ๆ อย่างมาจากตัวเขาด้วยครับเพราะว่าเท่าที่เจอกันเขาเก่งมาก ๆ ครับอ๋อคู่จิ้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากครับที่มาจิ้นผมกับคุณจองทั้งที่หนังก็ยังไม่ออกยังไม่ออกใช่ไหมครับก็ขอบคุณมาก ๆ แล้วก็อยากจะให้เป็นกำลังใจพวกเราไปเรื่อย ๆ ครับผมขอบคุณที่ ให้การตอบรับที่ดีแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวนี้นางพูดเก่งเจ้ย